สิวที่จมูกเนี่ยมันลดลงนะ สิวยุบลงเยอะมาก คือหัวสิวเนี่ยมันแห้งแล้วก็หลุดออกมาเองสวยๆเลย สวัสดีค่ะ พบกับ Nattha Beauty อีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นณัฐามีเรื่องจะมาอัปเดตนะคะ เผื่อใครแบบดู YouTube ผ่านทางทีวีจอใหญ่ๆเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าการพูดของณัฐาเนี่ยแปลกๆไปนิดนึง เพราะว่าช่วงเนี้ยกำลังจัดฟันใสอยู่ ก็จัดมาได้ประมาณ สี่ เดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าจัดเสร็จแล้วเนี่ยจะมาทำคลิปอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ส่วนวันนี้ณัฐาจะมารีวิวแบรนด์ Vikka Skincare หรือว่าสกินแคร์ของหมอกุ้งค่ะ แบรนด์เนี้ยณัฐาเห็นเขาวางขายอยู่ในบิวเทียมอยู่นานแล้วเวลาเราไปเดินเล่นเนี่ยก็จะเห็นอยู่บ่อยๆ แล้วณัฐาเคยดูคลิปรีวิวของพี่น้อยหนึ่งนะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากลองใช้จังเลย แล้ววันหนึ่งณัฐาก็ได้ลองใช้ Vikka Skincare แล้วจริงๆนะคะ ที่สำคัญคือใช้อยู่นานเป็นเดือนเลย จนกว่าจะมาทำคลิปรีวิวเนี้ยได้ ดังนั้นแล้วรีวิวเนี้ยผ่านการใช้จริงแล้วแน่นอนค่ะ และตัวแรกที่อยากจะแนะนำจริงๆเลยก็คือตัวเซรั่มสิว บี สาม ตัวนี้นะคะ เรียกย่อๆนะ ก่อนที่จะเล่าเนี่ยให้ไปดูผลลัพธ์ก่อนเลยนะคะ ผลลัพธ์ที่ณัฐามาให้ดูเนี่ยจะเป็นแบบคลิปวิดีโอภาพ before นะคะ ก็เป็นภาพของจมูกคุณป้าที่เป็นสิว ซึ่งสิวที่จมูกเนี่ยจะเม็ดใหญ่ๆดำๆเลยนะคะ ตอนแรกณัฐาก็คิดว่าเป็นหูดหรือว่าเป็นไฝกำลังหาร้านเลเซอร์ จะพาป้าไปเลเซอร์ออก คิดว่าจะต้องเลเซอร์ออกทั้งตอเลยหรือเปล่า ในระหว่างนั้นเองนะณัฐาก็ได้รับเซรั่ม บี สาม ตัวนี้มาจากทางคุณหมอกุ้ง ก็เลยให้ป้าเนี่ยช่วยทดลองใช้หน่อย โดยการให้ทาเซรั่ม บี สาม เนี่ยที่จมูกเช้าเย็นนะ จนเวลาผ่านไปประมาณ หนึ่ง เดือนณัฐาก็ลืมไปแล้วว่าให้ป้าเนี่ยช่วยทาที่จมูกทดลองดูหน่อย จน หนึ่ง เดือนผ่านไปป้าก็มาบอกณัฐาว่า สิวที่จมูกเนี่ยมันลดลงนะ สิวยุบลงเยอะมากณัฐาก็เลยถามไปยังหมอกุ้งว่าสิวที่จมูกยุบลงได้เพราะอะไร หมอก็เลยบอกว่าเพราะเซรั่มตัวนี้นะคะมีสารสกัดหลักคือ บี สาม ซึ่ง บี สาม เนี่ยมีส่วนช่วยในการลดการอักเสบนะ แล้วทางคุณหมอเนี่ยก็มีส่วนผสมที่เรียกว่า Zinc พี ซี เอ ตัวนี้นะคะ ซึ่งช่วยเสริมฤทธิ์ตัว บี สาม ตัวนี้นะคะทำให้สิวเนี่ยยุบลง ซึ่งในภาพเนี่ยขนาดของสิวที่มีขนาดใหญ่ หมอบอกว่าเกิดจากการบวมจากการติดเชื้อ ดังนั้นเมื่อเราใช้เซรั่มตัวนี้ไป มันก็จะทำให้ยับยั้งการอักเสบและการติดเชื้อเนี่ยทำให้สิวเนี่ยเล็กลง ซึ่งระยะเวลาในการทดลองเนี่ยมันนานถึง หนึ่ง เดือนเลย เพราะว่าความจริงแล้วแบรนด์เขาเนี่ยมีตัวแต้มสิวโดยเฉพาะแนะนำเป็นตัวนี้แทนนะคะ ซึ่งณัฐาก็ทดลองเซรั่มของเขาโดยที่ไม่รู้ว่าแค่เซรั่มเนี่ยมีส่วนช่วยให้สิวเนี่ยยุบลงจริงๆนะคะ เพียงแต่ว่าใช้ระยะเวลานานหน่อย ถ้าใครอยากแต้มที่สิวเลยเนี่ยแนะนำเป็นตัวแต้มสิวไปเลยค่ะ อันนั้นคือทดลองกับสิวขนาดใหญ่ ตัวณัฐาเองก็ทดลองเช่นเดียวกันนะคะณัฐาเนี่ยชอบมีสิวขึ้นที่คางเวลาที่แบบประจำเดือนจะมา แล้วปกติพอเราเห็นสิวจะขึ้นอ่ะเราก็จะบีบเลย เพราะเราชอบบีบสิวมากนะ เป็นข้อเสีย ทีนี้พอ มีสิวเริ่มขึ้นที่คางนะคะก็ทำการทดลองใช้จริงนะคะ โดยการใช้น้ำตบเห็ดพิโคตัวนี้ทาให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ แล้วก็ใช้เซรั่ม บี สาม ตัวนี้ในบริเวณที่สิวจะขึ้นเท่านั้นนะ คือน้ำตบเนี่ยใช้ทั่วหน้าแต่อันเนี้ยทาเฉพาะบริเวณที่เป็นสิว เพราะว่าณฐามีความรู้สึกว่าถ้าทาโดยที่แบบยังไม่ได้เป็นสิวเนี่ยหน้าอาจจะชิน เวลาที่มีสิวจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลดีเท่ากับใช้เวลาที่มีสิวแล้วนะคะ ผลลัพธ์ก็คือทาทั้งคู่เนี่ยไปสักหนึ่งสัปดาห์ แล้วมีวันหนึ่งนะคะก็ล้างหน้าเสร็จเช็ดหน้าอะไรเรียบร้อยเนี่ยคือหัวสิวเนี่ยมันแห้งแล้วก็หลุดออกมาเองสวยๆเลย โดยที่เราไม่ต้องไปแกะหรือไปบีบให้ผิวเนี่ยเป็นแผลแล้วก็เกิดรอยดำค่ะ ส่วนใครที่แบบเป็นสิวหนักๆเลยนะคะ อยากจะใช้ยกเซตทาง Vikka Skincare นะคะก็จะมีเป็นเซต Vitka Acne Set นะคะ อีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าเด็ดมาก แล้วก็อยากบอกให้ทุกคนเนี่ยไปซื้อตามได้เลยนะคะ พูดคำนี้ได้เลย เพราะว่าไปซื้อตามเนี่ยไม่กลับมาด่าณฐาแน่นอนเลย นั่นก็คือตัว Vitka Concentrate Eye Cream ตัวนี้ค่ะ ตอนแรกอ่ะคุณหมอเขาก็ส่งมาให้ณฐาทดลอง ก็มีความรู้สึกว่ามันจะได้ผลจริงๆหรอ เพราะว่าราคาเนี่ยมันถูกมากเลยนะคะ ปกติซื้อ eye cream ของ counter brand เนี่ยขั้นต่ำก็สตาร์ทที่ สองพันห้าร้อย บาทแล้วนะคะ ซึ่งบางแบรนด์เนี่ยใช้แล้วก็เห็นผล บางแบรนด์เนี่ยใช้แล้วก็รู้สึกว่าแบบเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลย ใช้ครีมทั่วไปที่ทาหน้ามาทาตาก็ได้นะ แต่ Vikka Skincare Eye Cream เนี่ยณฐาใช้แล้วเห็นผลจริงๆณฐาเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องใต้ตาเหี่ยวไม่ฟูนะคะทำให้จะต้องแบบไปฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาปีละหนึ่งครั้ง ในช่วงที่เราแบบ maintain ที่เราจะต้องดูแลเนี่ย ถ้า eye cream ตัวนั้นน่ะบำรุงไม่ถึงใต้ตาของณฐาเนี่ยจะไม่ฟูเลย ตื่นมาวันนั้นน่ะใต้ตาก็จะเหี่ยวแล้วก็ดูไม่ fresh ไม่สดใสนะถ้าลองใช้อันเนี้ยเล่นๆ ในวันสองวันแรกก็รู้สึกว่าเอ้ยตื่นมาแล้วรู้สึกว่าใต้ตาเนี่ยมันอิ่มฟู แล้วเราก็ตกใจว่าราคาถูกมากเลยนะ มันได้ผลจริงๆเหรอณฐาก็ลองใช้ของคุณหมอเนี่ยจนสัปดาห์หนึ่งแล้วก็มั่นใจว่าเออ Vikka Skincare เนี่ยส่วนผลลัพธ์ของเขาที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ คือช่วยทำให้ใต้ตาเนี่ยอิ่มฟูเปล่งปลั่งนะคะ ในส่วนของริ้วรอยเนี่ยจะต้องใช้ต่อไปนานกว่านี้ แต่ที่เห็นได้ชัดเลยในเรื่องของความอิ่มฟูของใต้ตา ปริมาณในการใช้ของณฐาเนี่ยก็จะใช้เยอะนิดนึง เรียกว่าโบกเลยก็ได้ เพราะว่าราคาเขาค่อนข้างถูก เราใช้ได้แบบไม่รู้สึกผิด ไม่ต้องรู้สึกเสียดายเงินนะคะ อีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะ ก็คือตัววิตามินกันแดด ไอเดย์ตัวนี้ค่ะ ซึ่งส่วนประกอบหลักๆของเขาเลยก็จะมี Red Orange Complex Grape Seed Extract Green Acerola Cherry ช่วยเสริมประสิทธิภาพการป้องกันแดดนะคะ ช่วยให้สามารถทนแดดได้มากขึ้นณฐากินควบคู่กับการทากันแดดด้วยนะคะ เพราะว่าเนี่ยเขาไม่ได้เคลมนะว่ามี เอส พี เอฟ เท่าไหร่ เพียงแต่ว่ามีส่วนช่วยเสริมประสิทธิภาพของกันแดดให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น วันไหนที่ณฐารู้ตัวว่าจะต้องไปตากแดดนานๆ หรือว่าโดนแดดเยอะๆ ก็จะหยิบมาทานคู่ไปด้วยนะคะ กับการทากันแดด เช่น อาจจะต้องถ่ายรูปกลางแดดเพื่อให้ได้รูปภาพสวยๆ หน้าของเราเนี่ยจะต้องโดนแดดเป็นเวลานานๆ หรือวันที่เราจะต้องแบบไปไหว้พระ outdoor ข้างนอก หรือว่าไปเที่ยวทะเลนะคะ ก็มีขายเป็นเซตนะ กระปุกขาวกับกระปุกส้มไว้ทานคู่กัน ซึ่งกระปุกสีขาวตัวนี้นะคะ มีส่วนช่วยเรื่องผิวใสผิวลื่น แล้วก็ช่วยลดสิว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันแดด ถ้าทานคู่กันนะทางแบรนด์ก็บอกว่าจะช่วยเสริมประสิทธิภาพได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ใครสนใจก็ไปลองซื้อมาทานดูกันได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นแบรนด์ Vikka Skincare ที่ณฐาคิดว่า must have จริงๆค่ะ ใครดูรีวิวนี้จบแล้วก็ทดลองซื้อมาทานได้เลยนะคะ ส่วนใครที่กินอยู่แล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ข้างล่างไว้คุยกันได้เลยค่ะ โดยส่วนตัวนะ ทดลอง Vikka Skincare เนี่ยมาเป็นเวลาร่วมเดือนเลยนะ ก็รู้สึกเกรงใจคุณหมอกุ้งเหมือนกัน คือทดลองนานมากแล้วหมอนะก็คือไม่เร่งเลยนะคะ ว่าเราจะต้องรีบมาทำรีวิว เพราะว่าเราอยากจะค้นหา item ที่เราชอบจริงๆ แล้วก็รู้สึกอินกับผลิตภัณฑ์จริงๆ ถึงจะได้แบบออกมาทำคลิปรีวิว ทุกคนจะได้สัมผัสได้ว่าณฐาเนี่ยอยากแนะนำจากใจจริง และก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราเนี่ยใช้แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะ อยากให้คนดูเนี่ยไปซื้อตามแล้วไม่กลับมาด่าณฐาที่หลังแล้วว่าแบบณฐารีวิวเกินจริงหรือว่าแบบไม่เห็นจะได้ผลจริงๆเลยนะคะ แต่ทั้งนี้นะส่วนของการเป็นสิวเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบต่างๆ มากมายที่จะประกอบให้เราเนี่ยเป็นสิวได้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่รักษาจากภายนอกโดยการใช้สกินแคร์นะคะ ลองปรับการใช้สกินแคร์ดูเผื่อจะได้ผลค่ะ แต่ถ้าปรับสกินแคร์แล้วไม่ได้ผลเนี่ยก็เดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิปแชร์วิธีอื่นๆต่อไปนะคะ ส่วนใครที่ชอบคลิปของณฐาก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ณฐาตั้งใจทำคลิปวิดีโอรีวิวจริงๆให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่ามีแบรนด์ไหนน่าสนใจแบรนด์ไหนดีน่าซื้อน่าเสียเงินบ้างค่ะ วันนี้ณฐาลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย